ตีห้ายี่สิบสองวันที่ยี่สิบเจ็ดนะวันอาทิตย์ยี่สิบเจ็ด โอเคครับผมก็สวัสดีครับนะฮะ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะ เพื่อนๆกับอันท่านผู้ชมนะครับผม อ่า วิดีโอนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้อง บทชีวิตหลิวเกมมิ่งนะครับ ก็ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้วันอาทิตย์นะครับ พอดีวันเสาร์พี่น้อง วันเสาร์ผมเพิ่งผมอะเฮ็ดงานประจำนะครับเฮ็ดงานประจำ วันเสาร์นั้นเพิ่นมีโอพอดีนะฮะ เลิกทุ่มหนึ่งนะฮะ วันนี้พอกลับมาแล้วครับ หญ้าเบิดนะครับ หญ้าเบิด ก็เลย ตื่นแต่เช้าครับผม จับกุญแจได้ครับสตาร์ทรถ ออกไปก็ยังไปตัดหญ้าครับ งัวสามตัวควายตัวหนึ่ง ขันใจแม่เฒ่าเกี่ยว มันก็เบิดมือนะครับมันก็ เราก็สิ เมียเรานะครับแต่ซุมื้อนี้ก็เมียอยู่ นะครับก็ไหนพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดครับผม โอ้ยจับกุญแจได้ก็เครื่องตัดหญ้านี่เอาไว้เอาขึ้นไว้แล้วล่ะนะครับ ไปคนเดียวครับ ตีห้ายี่สิบสองนี่ก็บ่ทันได้แจ้งเด้ครับพี่น้อง เบิ่งรถนั่นใส่หมวแวดอยู่นั่น เห็นแต่เพิ่นว่าล่ะว่าเห็น เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฮ็ดงานประจำมื้อนี้ ต้องตื่นตีสี่ตีห้าไปตัดหญ้า ครับผมเห็นแล้วครับผมรู้แล้วครับว่ามันเป็นจั่งใดครับเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ยครับ <laughs> ตัดครับ เริ่มสิแจ้งแล้วประมาณอันนี้ประมาณหกโมงแล้วครับผม เออพอดีตัดแล้วแล้วก็มากวาดตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงสิบนาทีแล้วพี่น้องนะ ฟ้าวครับผม ฟ้าวฟ้าวฟ้าวกวาดฟ้าวกวาดประสานนะย่านบ่ทันนะเข้างานเจ็ดโมงเด้ <laughs> เข้างานเจ็ดโมงครับ อืม ก็ ได้ยินอัน ได้ยินแต่เพิ่นว่านะครับ ในช่องต่างๆนะครับว่า เออไปตัดหญ้าตีสี่ตีห้า อืมแม่นคำเพิ่นล่ะครับ ก็เป็นก็บ่ได้บ่ได้เป็นซุมื้อครับก็เป็นบางช่วงบางวันนะฮะ แต่มันก็ดีเด้อครับนะ ให้เราตื่นแต่เช้านะครับ มาขยับร่างกายแหน่ ก่อนไปเฮ็ดงานนะครับผม ก็รู้สึกว่า ยังก็ สดชื่นไปอีกแบบนึงนะครับผม เว้ามานี่ก็สี่สามนาทีแล้วนะครับพี่น้อง ก็ ผู้ใดเบิ่งอยู่ว่าฮอดนี่ก็อย่าลืมกดหัวใจผมนำเด้อครับนะเป็นกำลังใจ เพื่อแบบที่หาท้ายคลิปแบบนี้แหละครับมาให้เบิ่ง บทชีวิตเร็วเกมมิ่ง